โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผมนะครับ Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมว่าจะพาคุณผู้ชมนะครับไปจับสัตว์เช่นเคยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ออกสำรวจเลยนะครับผมว่าจะพาออกสำรวจสักนิดหน่อยแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกัน ก็ สำรวจแล้วค่อยมาจับก็ได้นะครับสำหรับไดโนเสาร์นะ แถวนี้เมกาเดเลียมเกิดเยอะมากคุณผู้ชมนะ เป็นอะไรไม่รู้ แถวเนี้ยแถวน้ำอ่ะเห็นไหม ผมก็อยากเจอนะพวก ตัวโหดเป็นระดับอัลฟาก็ได้ถ้าผมเจอเป็นระดับอัลฟาผมก็น่าจะจับได้นะคุณผู้ชมนะผมคิดว่านะแต่ว่ามัน อัลฟามันน้อยไปอ่ะเมกาเดเลียมมันก็มีระดับ Demonic ด้วยอ่ะ ผมก็ คิดว่านะผมน่าจะจับได้นะ Demonic นะกระสุนก็เยอะมากคุณผู้ชมนะ90กว่านัดถ้าทำเพิ่มก็ easy จับง่ายเอ้ยอันนี้อะไรวะเฮ้ยคนดู ไอ้นี่มัน Demonic ไหมเนี่ย จำไม่ผิด Demonic Parasaur นะคุณผู้ชมนะจับได้แล้วเกิดเยอะนะเราอะ เลือดเยอะไหม เยอะมากคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเลือดประมาณ2ล้านกว่านะคุณผู้ชมนะ ผมได้เอามาไหม ถ้าผมเอามาผมจะเอา Demonic ผมไปสู้แล้วกันเพราะว่าผมคิดว่า Demonic ผมก็น่าจะไหวกับมันเหมือนกันนะโอเคหมายเลข7ใช่ไหม มาเลย Demonic ลูกนี่เป็นไงเรา ของแท้เขาอยู่นี่ แต่ว่าสีก็ เฉยๆนะตัวของผมนะ อ่ะ โอเคกดที่ตัว C นะ เป็นไงปล่อยพลังใส่ไป กดตัว X ดูโอ้โหไปแล้ว Demonic Parasaur โอ้หาย ไปแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ย ผู้ชมดูดิหายแล้วอะ เฮ้ยร่างหายไปไหนวะร่างอะโอ้นี่ไง เดี๋ยวผมก็ต้องเอาหนัง Demonic ไปทำการ craft อะไรต่อๆไปอีกในอนาคตนะคุณผู้ชมนะ ถ้าผมขี่พาราซอตัวนี้ก็น่าจะแจ่มนะเพราะว่ามันโหดมากๆนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขี่พาราซอตัวนี้เข้าไปดูที่แดนหนาวดีกว่า สำหรับอาเจนทวิตก็เฮ้ยอาเจนอะไรวะ สำหรับไฟกิฟฟินก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ผมจะขี่ตัวนี้เข้าไปดูที่แดนหนาวลองดูนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรน่าจับน่าสนใจหรือเปล่าโอเคปล่อยควันไฟไปโอ้โหโดนแค่นี้ก็ตายแล้ว เดินทางมาทางนี้ครับผู้ชมนะสำหรับพาราซอตัวนี้นะครับมันไม่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้คุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็นระดับ Demonic มันต้องฟาร์มเป็นหนังนั่นเองคุณผู้ชมนะ โอเคฟาร์มได้แค่หนังอะเห็นไหมเนี่ยปกติกินพืชนะเดี๋ยวนี้มากินหนังละ โอเคใครทำอะไรกัน อยากยุ่งอยากยุ่งโอเค อ่ะ ก็เอ้ยอันนี้ล็อตเคสนะผู้ชมนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็น supply drop นะผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำการ ดูกันว่ามันจะสามารถแบบ สามารถฟาร์มของได้ดีไหมอ่ะกดตัว E เฮ้ยอันนี้อะไรวะอานพาชิเรโนนะผู้ชมนะ อ่ะก็ถือว่าแจ่มอยู่ ได้เป็นระดับสีม่วงนะครับก็คือระดับอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้อะ Gigantopithecus เอาไหมลองดูไหมเนี่ย Gigan น่ะกูเวลเยอะซะด้วย อะไรฮะหนูฮะอะไรครับอะไรครับ ลองสักทีหนึ่งแล้วกันตัว X ไปเลย โป้งโอ้โห คุณผู้ชมดูดิ หายบอกเลยว่าหายผมก็โดน skill มันเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทีนี้เดี๋ยวทำการอัพ stat ก่อน อัพไปเลยที่เลือด ตอนนี้พาราซอผมก็เริ่มจะโหดขึ้นมาแล้ว อ่ะโหดมากๆแล้วคุณผู้ชม นี่ครับก็คือ Gigantopithecus นะคุณผู้ชมนะได้ของอะไรไหมเอ่ย ถ้าจับ Demonic ผมก็ ของอ่ะก็ได้ของเล็กๆน้อยๆมาก็จะเอาไปย่อยแล้วกันอันนี้สำหรับARK Primal Fear ไม่รู้ว่าผมจะเล่นจบไหมนะดูทรงแล้วมันยากมากแล้วคุณผู้ชม เริ่มจะยากมากๆเลยคุณผู้ชมนะถึงตัวผมจะเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรไอ้บอสโอ้โห เพิ่งเห็น เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะฮะ โอ้โหคุณผู้ชม บอสซะด้วยนะเนี่ย มานี่ โอเคไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเพราะว่าบอสต่างๆมันเยอะมากนะตั้งแต่ผมดูมานะผมโอเคคุณผู้ชมก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ แถวนี้มีไดโนเสาร์อะไรน่าจับไหมเอ่ยเมื่อกี้ก็เจอบอสแล้วก็เจอ Gigantopithecus นะคุณผู้ชมนะ ค่อนข้างโหดเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เวลมันสูงไงโอ้ยอันนี้ยูไทเรนัสเหรอ เอาไปกินนี่ไงปล่อยลูกไฟไปโอ้โหโดนตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหหาย หายหมดเลยนะ ไม่ธรรมดาว่ะอ่ะเฮ้ยอะไรวะข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยว เนี่ย เห็นไหม อุ้ย Demonic Megatherium ค่าสลบแค่1,400,000เองคุณผู้ชมแต่ว่าเลือดเยอะมาก มันน่าสนใจนะเนี่ยเพราะว่า Demonic ก็หาเจอยากอยู่นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เจอเนี่ย Megatherium ตัวแบบนี้เลยนะครับอ่ะ คุณผู้ชมก็สามารถจับได้นะ ผมคิดว่าผม เดินกลับดีกว่ากลับละ อ่ะเจอละตัวหนึ่งน่าจับวันนี้ก็คือเป็น Demonic นะครับ Demonic อะไรนะDemonic Megatherium ซึ่งมันก็ค่อนข้างแจ่มเลยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะแบบโหดมากๆเลย สุดกับพาราซอไหมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูกันนะผู้ชมนะเวลาจับเสร็จ แค่พาราซอก็โหดขนาดนี้ส่วนมากมันจะเป็นสัตว์กินพืชนะครับเฮ้ยอันนั้นอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอีกวะเนี่ย แต่วันแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเจอแต่อะไร ฮะ ฮะ โอเค มาเดี๋ยวทำการ เก็บของก่อนคุณผู้ชมเอ้ยไม่ใช่เก็บของสิ เดี๋ยวเราทำการเดินทางกลับบ้านกันก่อนอุ้ยอันนี้อะไรอีกวะเนี่ยพาราซออีกแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยมันเยอะจังวะ เอ้ยเอาไปกินเอาไปกินโอ้โหโดนละโดนละโดนละเลือดลดเยอะมากคุณผู้ชม ดูดิ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะคุณผู้ชมมันไม่ตาย มันไม่ตายว่ะมันไม่ตายโอ้โหตายไหม พาราซอลงน้ำไปแล้วคุณผู้ชม ล่าสุดลงน้ำไปแล้ว โอเค Demonic Parasaur เรียบร้อยนะครับมันลงน้ำมันเดินช้านะคุณผู้ชมนะสำหรับ Demonic Parasaur นะผมต้องเอาขึ้นฝั่งก่อนผมจะลงไปฟาร์มเองแล้วกัน มานี่มานี่ฟาร์มหนัง ฟาร์มหนังไปคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในอนาคตนะครับในการ craft อาร์มของไอ้เจ้า Megatherium ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ของเยอะไหมนั่นเองคุณผู้ชมนะโอเคปุ๊บทีนี้ผมก็จะทำการนะครับคุณผู้ชมนะพาคุณผู้ชมไปทำ kibble แล้วทำการเดินทางไปจับแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับให้มันเสียเวลานานเนิ่นนานไปคุณผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำ kibble ดีกว่าแล้วก็เดินทางไปจับเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเจอกันนะคุณผู้ชมนะไปทำ kibble กันเลยสำหรับไข่ฟาเบตเราก็มีแล้วเราคิดว่าเราน่าจะจับได้นะครับคุณผู้ชมนะ กระสุนแค่นี้น่าจะเพียงพอนะผมคิดว่านะ ค่าสรุปแค่1.4 ล้านเองมันก็ไหวชิวคิดว่านะโอเคมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาทำกันเลยนะครับสำหรับ kibble นะขาดอะไรวะ Demonic โอ้โหขาดของเยอะมากคุณผู้ชมนะทั้งแครอททั้งโอเมก้าเล็กเอ้ยโอเมก้าเล็กโอเมก้าไข่โอเมก้านั่นแหละ แล้วก็เป็นฟาเบตนะครับคุณผู้ชมนะ ไข่ฟาเบตเราเก็บมายัง ไม่ได้เก็บเนาะ โอเค ก็ลองเกรด แล้วก็เป็น ล็อกแครอทแล้วก็ไข่โอเมก้าซึ่งวิธีการปั๊มไข่ผมก็ไม่ได้ยากครับก็เบอร์รี่ขาวเช่นเคยนะครับ สูตรนี้มันก็ใช้งานได้นะคุณผู้ชมนะลองเอาไปทำกันดูโอ้ยติดอีกละ เฮ้ยเกือบออกไม่ได้ โอเคเดี๋ยวขอทำการปั๊มสักครู่อันนี้ผมปั๊มไว้ข้างต้นแล้วเพราะว่าเผื่อในการจับสัตว์ด้วยนะครับผู้ชมนะผมเผื่อคลิปไว้ จะได้ไม่เสียเวลาในการมาปั๊มต่อนะครับผู้ชมนะ นี่ก็คือเบอร์รี่ที่เราเก็บมานะข้างต้นนะผู้ชมนะ ได้เบอร์รี่ขาวมาไหมไม่มีแค่นี้ผมคิดว่าน่าจะได้โอเคเดี๋ยวเราลองทำกันดู โอเคคุณผู้ชมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับไข่นะออกง่ายมากเลยตัวนี้ โอ้โหอย่าง easy เป็นไง ก็ผมลองทำข้างต้นมันก็ไม่ได้ยากนะครับคุณผู้ชมนะ สำหรับใครที่อยากลองปั๊มไข่ปั๊มอะไรก็เอาไปทำกันได้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเคมาทีนี้ก็เอาใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ โอเคทีนี้ขาดอะไรเอ่ยโอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ขาดเป็น long grass แล้วก็ rock carrot นะครับคุณผู้ชมนะโอเคเจอกันโอเคคุณผู้ชมมาแล้วเดี๋ยวเราทำการเอาใส่ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะโพลิเมอร์ผมมีเยอะมากเลยคุณผู้ชมเฮ้ยตัวนี้ก็มีเยอะนะเนี่ยทำได้อีกนะกระสุนนะ โอเคทำเพิ่มดีกว่า โอเคทำไป เดี๋ยวเราจะทำกระสุนเพิ่มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการเนี่ยเอาไปใช้ในอนาคตนะครับผู้ชมนะ Kibble ก็เป็น Demonic นะครับคุณผู้ชมนะMegatherium นะครับผมครับอ่านมายังเอ่ย Megatherium โอเค Megatherium นะครับโอเคตัวนี้นะครับ Demonic นะ ซีเมนต์เราก็มีไหมเอ่ยผมคิดว่าน่าจะพอมีอยู่นะ ใส่เข้าไปMegatherium อ่านเป็นแบบไหนวะผมลืม นี่นะครับ โอเคพออยู่วะ อันนี้ก็คือ Demonic Megatherium โอเคทีนี้ก็ craft ตัวนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เอาไปใช้ในการจับโอ้โห150กว่านัด160กว่านัด คิดยังไงจะจับไม่ได้ผมคิดว่ายังไงก็จับได้ว่ะเหลือๆเลย โอเค ปึ๊บทีนี้ก็มีประมาณ165นัดนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวครับตัวนี้ไปด้วยโอ้โหอันเดียวเพื่อ อะไร ถามจริง โอเคมานี่ไอ้เจ้าลูกรักนะครับรักทุกตัว โอเคมานี่พลาซอโอ้โหของเยอะมาก สิ่งที่ต้องเก็บก็เก็บของไว้ไปลงบอสเบื้องต้นนะครับผู้ชมนะไปบูชาบอสแล้วก็ทำการลงบอสไปนะผู้ชมนะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราทำการเดินทางไปที่แดนหนาวแล้วก็ทำการเริ่มจับกันเลยนะจะไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย นี่ผู้ชมปึ๊บเจอกันโอเคครับตอนนี้ผมก็บินมาใกล้ถึงแดนหนาวแล้วเดี๋ยวเราทำการไปดูที่จุด น่าจะจับได้คุณผู้ชมนะ อันนี้ก็คือ Megatherium ของเรานะครับก็คือ Demonic Megatherium เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยไอ้หนู ระดับ Dark ด้วย Dark Parrot นะคุณผู้ชมนะ โอ้โหไม่จับแล้วตัวพวกนี้ขี้เกียจจับนะครับ โอเคเดี๋ยวล่วงเอาMegatherium นะครับก็หาจุดที่สูงๆจับนะครับสัตว์พวกนี้แน่นอนว่ามันก็ต้อง ตามเรานะครับผู้ชมนะ โอเคทีนี้ผมจะเปิด passive ไปก่อน ตรงนี้เหมือนว่าจะยิงได้ไหมก็ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูนะครับคุณผู้ชมนะโอเค ปึ๊บ reload ดิ reload ดิ เฮ้ยทำไมไม่มีอ๋อ reload แล้วโอเค ดอกหนึ่งดอกละ50,000กว่านะคุณผู้ชมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 เดี๋ยว ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอเค ปึ๊บ นะครับอยู่ตรงนี้นะ โอเคปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยนั่นแหละคุณผู้ชมเฮ้ยตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยทนค่าสลบเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่ทนเราก็คิดว่าน่าจะสามารถจับได้แบบอุ้ย easy เลย แต่ว่ามันไปไหนละ ผมอาจจะไม่พาคุณผู้ชมจับยากเท่าไหร่แต่ว่า เพื่อการที่ต้องจับก็ต้องจับเลยวะ นั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหกระสุนลีอีกแล้ว อะไรวะเฮ้ย โอ้โหล่วง อู้ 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 ไม่โดนเหรอ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ อ๋อจะพาไปจับรุ่นใหญ่นะครับ โป้ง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 โอ้ยล่วงยัง ล่วงยัง ตามมาเลยลูกตามมาเลย เฮ้ยอันนั้นอะไรวะ กิฟฟินอะไร เฮ้ยอยู่เฉยๆ เดี๋ยวกิฟฟินอะไรวะ โอ้โหล่วงดอกเดียวสีสวย ก็เลยยิงล่วงเลย โอเคเปลืองกระสุนเปล่าๆว่ะ อ่ะก็กระสุนนี้ใช้น้อยมากนะผู้ชมนะประมาณ30นัดได้นะครับผู้ชมนะ ซึ่งตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะน้อยมากๆเลยแหละ อ่ะ น้อยจริง โอเค ปึ๊บอ่ะปึ๊บทีนี้ก็ทำการใส่ยาคูณ100เข้าไปเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาในการรอนะครับ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอเคเมกาดิเลียมผมตื่นแล้ว เคลียร์มันลูกเคลียร์มันเคลียร์มันลูกเคลียร์มันโอ้โห เป็นไงล่ะเจอลูกข้าเฮ้ย อย่างโหด ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ลูกช่วยพ่อไว้ได้ทันเวลาพอดี อ่ะดู stack เริ่มต้นนะครับผู้ชมนะเลือดประมาณ4ล้านนะผู้ชมนะโหดมากอ่ะผมจะ up ที่ speed นิดหน่อยแล้วกันเพราะว่า สัก140 damage ก็ สักประมาณเหมือนเดิมนั่นแหละ ตามงบประมาณนะผู้ชมนะ ตามงบประมาณซะด้วยมีงบด้วยเหรอ ประมาณนี้ โอเค เมกาดิเลียมเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทักษะการโจมตีของเขานะว่าจะมี skill อะไรบ้างนะครับผู้ชมนะตัว C นะครับ ปล่อยไฟเหมือนกันนะครับเช่นเคยนะครับ skill นี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว ปึ๊บเห็นไหมกดตัว X นะครับน่าจะปล่อยระเบิดเหมือนเดิมไหมอ๋อคลิกขวานะครับก็คือการทุ่มนะครับเมกาดิเลียมตัวนี้นะครับจะไม่มี skill ตัว X นะครับจะมีแต่การคลิกขวาแล้วก็กดตัว C นะครับคุณผู้ชมนะมาเดี๋ยวลองดูใหม่แล้วกัน skill ไม่อลังการมากเฮ้ยแต่ว่าข้างหน้าเราคุณผู้ชม น่าสนใจไหมคลิกขวานะครับประมาณนี้นะ โหดนะ โอเคอัพเลือดก่อนอัพเลือดไปสักนิดนึงก่อน ผมว่ามันยังอ่อนกว่าพาราซออยู่นิดนึงแต่ว่าพลังก็แรงสูสีกันนะครับผู้ชมนะ ปึ๊บอัพไปเลยเลือดโอ้โหเลือดน้อยกว่าพาราซอเยอะ บอสอยู่ข้างหน้านะครับคุณผู้ชมนะผมจะพาไปบวกกัน ลูกผมจะปลอดภัยไหมวะ โอเคมา ดอกนี้นะผมจะสู้กับบอสนะบอสก็คือตัวนี้อุ้ยเวลเยอะมาก โอ้โห มา สู้มันให้ รู้ดำรู้แดงไปเลยคุณผู้ชม มานี่ มานี่โอ้โห อุ้ยอะไรอะไรอะไร กระเด็นไปกระเด็นไปหนูตัวซีเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมจะล่วงนะอย่าล่วงนะ ล่วงก็แย่นะมานี่ มานี่มานี่โอ้โห เฮ้ยเอาดี กดตัว C ครับโอ้โหปล่อยไฟใส่ไป มานี่นั่นแหละลูกจัดการเลยลูกจัดการเลยปล่อยไฟไปอีกโอ้โหอย่างเดือด อย่างเดือดอย่างเดือดโอ้โหเรียบร้อยหาย อ่ะหายแล้วไปแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับ โหดใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหไม่คิดว่าจะเจอบอสนะครับผู้ชมนะ เป็น artifact นะบอส artifact ตัวนี้เอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไร โอ้โห พลังมันไม่แรงนะครับมันก็เลยไม่กระตุกนะ แบบมันไม่ใช่มุมกว้างอ่ะเข้าใจไหมประมาณนั้น อัพเลือดไปเลยแล้วกันว่าอันนี้แสกโหดละเป็นไงอย่างโหดอย่างเจ๋ง ตัวนี้นะครับนับได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบอุ้ยแมมมอส ฟาเบตไหมเนี่ย โอ้โหธรรมดาเสียดายสีอย่างสวย ถ้าเป็นฟาเบตเนี่ยผมจับแล้วนะ ไม่เหลือละ โอเค skill ก็คลิกขวาแล้วก็กดตัว C ครับคลิกขวาก็ทุ่มประมาณนี้ง่ายๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่น Megatherium Demonic นะครับเป็นระดับ Demonic นะ ก็สำหรับใครอยากจับก็ลองหาดูกันได้นะครับผู้ชมนะแน่นอนว่าคุณผู้ชมน่าจะ ไหวชิวอ่ะ ผมคิดว่าสู้ได้แน่นอน Artifact ก็ได้มาก็เป็นArtifact of the Stalker นะครับผู้ชมนะคืออะไรวะไม่เก็บไม่ได้วะอันนี้ก็เป็น Artifact of the Caver of the Caver แล้วก็ Skylord นะครับ Skylord แล้วก็ Devourer เอ้ย Devoid นะครับDevoid แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้เก็บไม่ได้ผมงงมาก ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม